สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องพังออมสินนะครับ ผมวันนี้นะครับผมอ่าพานะครับผมทุกคนทุกท่านนะครับมารับชมนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมพ่อควานนะครับได้ไปรับต้นสับปะรดนะครับ ได้ไปรับต้นสับปะรดที่บ้านตะกลางนะครับ ผมอ่าซึ่งเป็นอ่าต้นสับปะรดนะครับของอ่า แม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมของท่านดรชัยนันท์นะครับ ที่มอบให้น้องช้างนะครับ ผมวันนี้พ่อควานไก่นะครับ ได้ไปรับมาแล้วนะครับ ผมขอบพระคุณนะครับ ท่านดรมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณท่านดรแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านเลย ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนครับผมนะครับ วันนี้น้องช้างเราได้ทานต้นสับปะรดแล้วนะครับ ผมมารับชมกันนะครับ ผม ครับผมตอนนี้ต้นสับปะรดลำใหญ่ๆนะครับ ผมได้มาถึงน้องช้างแล้วนะครับ ผมตอนนี้น้องช้างกำลังทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ ผม ต้นสับปะรดนะครับของอคุณแม่ด็อกเตอร์นะครับชัยนันท์นะครับ ผมต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านด็อกเตอร์นะครับ และทีมงานทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ให้กำลังใจที่ติดตามนะครับช่องพังออมสินของเรานะครับ ผมฝากแม่ๆไว้ด้วยนะครับ ฝากแม่ๆไว้ด้วยรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ ผมนะครับ ผมวันนี้ก็ดีใจครับดีใจที่น้องๆนะครับ ได้มีต้นสับปะรดทานนะครับ ผม ขอบพระคุณนะครับ ผมคุณแม่ด็อกเตอร์มากๆครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ ผมให้น้องๆครอบครัวพังออมสินด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม